Alarm นั้นเป็นส่วนสำคัญในการรักษา GOT เพราะว่า Alarm สามารถให้ข้อมูลหลายอย่างเกี่ยวกับสถานะของอุปกรณ์ มี Alarm เตือนหลักๆ อยู่ สอง ประเภท ประเภทแรกคือ User Alarm และประเภทที่ สอง คือ System Alarm พี แอล ซี และอุปกรณ์จะตรวจจับ Error ของระบบ อย่างไรก็ตาม พี แอล ซี ปกติจะติดตั้งอยู่ในตู้ และไม่สามารถมองเห็นได้จากระยะไกล GOT สามารถเชื่อมโยงกับอุปกรณ์อื่น ๆ เพื่อที่แสดง Alarm ต่างๆ รวมทั้งเหตุการณ์ที่สามารถพบเห็นได้จากภายนอกตู้ User Alarm แสดงข้อความ Alarm ที่กำหนดโดยผู้ใช้งานไว้ล่วงหน้าตามการสั่งงาน Alarm ของอุปกรณ์ จาก Alarm ที่กล่าวข้างต้นยังมีอีกหนึ่งประเภทคือ System Alarm Alarm เหล่านี้กำหนดค่ามาจากโรงงานให้แสดง Error Code ของอุปกรณ์ GOT ตามข้อความ Error ที่สัมพันธ์กัน ตรวจสอบ System Alarm เมื่ออุปกรณ์ทำงานไม่ปกติ ตัวอย่างเช่น เมื่อหน้าสกรีน GOT ไม่ปรากฏ เป็นต้น ดิฉันจะอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการตรวจสอบ System Alarm แสดงหน้าจอ Utility จาก Utility Main Menu สัมผัส Maintenance และ System Alarm System Alarm ใด ๆ ที่ยังมีผลอยู่จะแสดงขึ้นที่นี่ สำหรับ Error Code ของ Alarm นี้คือ สี่ศูนย์สอง และข้อความ Error คือ Communication Timeout ขั้นตอนการแก้ไขปัญหาระบุอยู่ในเอกสารที่แนบมาให้ ลองมาดูตรงนี้ด้วยกัน ดังที่คุณเห็น การแก้ไขปัญหาที่เป็นไปได้สำหรับ Error Code สี่ศูนย์สอง คือ Cable Disconnected ดังนั้นเรามาเช็คการเชื่อมต่อสายเคเบิลไปยัง GOT และ พี แอล ซี กัน สายเคเบิลไม่ได้ต่ออย่างถูกต้อง ซึ่งจะสั่งให้ trigger เกิด alarm ขึ้น เชื่อมต่อสายเคเบิลกลับให้ถูกต้อง สาเหตุของ Error ได้รับการแก้ไขแล้ว กดที่ปุ่ม Reset ที่หน้าจอ System Alarm เพื่อ Reset System Alarm ข้อควรระวังตรงนี้ หากสาเหตุของ System Alarm ไม่หาย การกดปุ่ม Reset จะไม่ Reset System Alarm ออกจากหน้าจอของ GOT ตรวจสอบอีกครั้งว่าได้แก้ไข Error แล้ว